ทำไมผู้ชายถึงชอบดูหนังโป๊ทั้งๆที่มีแฟนแล้วคะ เราคบกับแฟนมาจะห้าปีแล้วค่ะ แต่เราเห็นความผิดปกติมาสักพัก เราแค่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งเราไปเห็นว่าแฟนเราดูหนังโป๊ ปกติเราเป็นคนไม่เคยปฏิเสธแฟนเลย ยินดีทุกครั้งที่เขาต้องการ เราเอะใจมาสักระยะหนึ่ง เพราะทุกครั้งที่เรามีอะไรกับแฟน แฟนจะเสร็จไวมากๆ เพราะเราไม่ค่อยได้มีอะไรกันบ่อย เนื่องจากเวลาเราแกล้งแหย่เล่นกับเขา เขามักปฏิเสธเราเป็นส่วนมาก อ้างว่าเหนื่อยง่วง กินอิ่ม อยากนอน คือตอนนี้ถ้าจะมีอะไรกันต้องรอเขาเป็นคนเริ่มตลอด ตอนนี้เดือนละหนึ่งถึงสองครั้ง เราเลยกลับมาคิดว่า เราพลาดตรงไหน เราผิดอะไรหรือเปล่า เราแย่ขนาดนั้นเลยหรอ เราได้แต่น้อยใจว่า เราทำอะไรผิด อยู่ด้วยกันทุกวัน กินข้าว ไปเที่ยวด้วยกัน แต่พออยู่ที่บ้าน เราเหมือนไม่ได้รักกันเลยค่ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ การที่มีเราอยู่ที่บ้าน แต่แฟนกลับดูหนังโป๊ทุกวัน ทุกวันจริง ๆนะคะ คุณมีความคิดเห็นยังไง